สวัสดีครับวันนี้มารีวิวการ์ดนักฟุตบอลนะครับ วันนี้เนี่ยนะครับ เป็นนักเตะของแอสตันวิลล่านะนะครับ Gareth Barry นั่นเองนี่ นะครับ Gareth Barry นะฮะเป็น base auto ครับผมนะฮะข้างหลังครับผมนี่ ปีเป็นนี่ปีซึมนะ <coughs> ปีสองพันยี่สิบสองยี่สิบสามนะครับ สำหรับใบนี้นะ Gareth Barry นะ ใบนี้ ส่วนตัวนะครับที่ชอบมากๆก็คือตรงลายเซ็นนักเตะ นะครับเพื่อนๆสังเกตดูเนาะลายเซ็นนักเตะเซ็นเต็มไม่ตกขอบและเซ็นแบบ สวยมากอะเหมือนเซ็นนักเตะแบบ บรรจงเขียนเน้นเขียนอะไรเงี้ยนะผมเหมือนเหมือนบรรจงเซ็นอะเออ นะครับเห็นไอ้ที่มันกรอบๆลอยๆเยอะๆนี่เป็นพวกของ top load นะพอดีผมไม่ได้แกะการ์ดออกมาให้ดูนะครับ แต่ผมว่าผมไม่ชอบมากดูเลยนะลายเซ็น Gareth Barry มันเซ็นสวยนะ อืม ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่งใบที่เซ็นแบบเออสวยและคมมากนะครับ สวยงามนะสำหรับใบนี้นะฮะ สำหรับ ลายเซ็นนะใบนี้นะเป็นอีกหนึ่งใบที่ชื่นชอบนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้เนาะลายเซ็นของ Gareth Barry นะครับนะมิดฟิลด์ของในชุดของแอสตันวิลล่าเนาะนะครับนักเตะคนนี้นั่นเองนะครับ ก็ยังไงก็ ท่านใดชื่นชอบนะครับ ก็ พูดคุยกันได้นะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe ที่ช่องด้วยนะครับนะไว้ผมจะมารีวิวนะครับการ์ดนักฟุตบอลนะใบใหม่เนาะนะครับมาลุ้นกันว่าจะเป็นใครครับเนี่ยก็ฝากด้วยครับส่วนคลิปนี้ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ